ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาสวัสดียามเย็นค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกท่าน มีโชคกันบ้างไหมคะถ้าวันไหนมีโชคป้าแมวก็แสดงความดีใจด้วยนะคะ ค่ะเนาะโชคแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสวยๆนะคะ มีหัว บอนมีหัวด้วยนะคะ วันนี้นะขายบอนมีหัวนะคะ หัวไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ ไม่ได้ขายไซส์ลูกพันธุ์แล้วนะไซส์แม่เลยนะคะ วันนี้ป้าแมวไปได้มาเจอมาโอ้โหหัวใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี อ่ะฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะ นี่นะคะใกล้มืดแล้วเนาะเอาเบอร์ป้าแมวไปก่อนนะคะโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปชมบอนที่เป็นหัวนะคะ เอฟ ซี เรามาดูตรงนี้กันก่อนค่ะ นี่เป็นบอนใบไผ่ใบไผ่ที่ใบไผ่ด่างนะคะ อันนี้นะใบไผ่ด่างเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะ เนี่ยนะ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาททุกกระถางเลยนะคะ นี่นะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวเลยนะคะอันนี้มีค่าจัดส่งนะคะ ขอค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็มีบอนใบไผ่เป็นหัวนะคะ นี่นะเป็นหัว หัวนะคะ ค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี เป็นบอนใบไผ่ที่มีหัวนะคะ หัวบอนใบไผ่เขาจะจะหัวไม่ใหญ่นะคะ จะเป็นเหมือนไหลกระชายบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะคะ หัวบอนใบไผ่เนาะ ป้าแมวขายให้หัวละ เอาไปหัวละยี่สิบบาทนะคะ หัวบอนใบไผ่นะ หัวละยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ หัวบอนใบไผ่นะคะ ยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็น เอาเป็นหัวบอนไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูทางนี้นะคะ ค่ะเป็นหัวบอนก่อนนะคะ อันนี้เป็นหัวบอนของยักษ์กูเปรันนะคะ ยักษ์กูเปรันมีอยู่มาอยู่ หัวเดียวนะคะ กัดสีแล้วนะกัดสีแบบนี้แล้วเนาะคะนี่กัดสีแล้วนะคะ หัวนี้ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะ หัวกูเปรันนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะมีหัวเดียวจ้ะ ต่อมาเป็นหัวของสีกาญจนาค่ะ เอฟ ซี หัวของสีกาญจนาป้ายนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ หัวของสีกาญจนานะคะ หัวของสีกาญจนามีทั้งหมด อยู่ สามหัวนะคะ ขอหัวละสามสิบห้าบาทนะคะ หัวของสีกาญจนานะคะ หัวละสามสิบห้าบาทค่ะ เอฟ ซี มีสามหัวนะ บอกป้าแมวด้วยนะคะ แล้วต่อมามีหัวของหนุมานจองถนนค่ะ เอฟ ซี หนุมานจองถนนนะคะ หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หัวใหญ่นะคะ ใหญ่มากนะ ค่ะ สองหัวสองหัวนี้สองหัวนี้นะคะ สองหัวนี้ป้าแมวขออยู่ที่ เอาไป เอาหัวใหญ่ก่อนหัวใหญ่ หัวใหญ่อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ หัวเล็ก สามสิบบาทค่ะไม่ใช่เล็กจิ๋วนะสามสิบบาทค่ะสองหัวนี่แปดสิบบาทนะคะ หัวหนุมานจองถนนนะคะ แล้วก็มีหัวกำปั่นทองนี่นะคะ หัวกำปั่นทองนะคะ เอฟ ซี กำปั่นทองขออยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะมีหัวเดียวค่ะ แล้วต่อมา หัวของ หอกสะโตสะสตะโลหะเนาะเรียกยากสักนิดนึงนะคะป้าแมวเรียกยากนะป้าแมวก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ มีทั้งหมดสามหัวนะคะสามหัวนี้ สามหัวนี้ป้าแมวขอเก้าสิบบาทค่ะ สามหัวนี้นะคะขอเก้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นบอนด่างอีกต้นหนึ่งนะคะหลวงตาเมืองค่ะหลวงตาเมืองนะคะ หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหลวงตาเมืองป้าแมวขอหัวละห้าสิบบาทนะคะ มีสามหัวนะหัวละห้าสิบบาทสามหัวนะคะหลวงตาเมืองนะคะหลวงตาเมืองเป็นบอนเก่าแล้วก็เป็นบอนด่างนะคะ เอฟ ซี แล้วมาอันนี้เป็นหัวแม่พันธุ์เลยไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะไซส์ใหญ่ๆหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะด่างสวยนะคะหัวนี้ป้าแมวขออยู่ที่ หัวใหญ่นี้ขอเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี หัวนี้ขอเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้ก็หัวละห้าสิบบาทนะคะมีสามหัวนะ รวมทั้งหมดหลวงตาเมืองมีสี่หัวนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทมีสามหัวค่ะเจ็ดสิบบาทมีหนึ่งหัวค่ะ ต่อมาหัวของเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์เป็นบอนป้ายสวยนะคะหัวนี้ป้าแมวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะหัวของเทพเทวฤทธิ์นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หัวของพรหมพิมานนะคะพรหมพิมาน พรหมพิมานเอาไปห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นไก่นะคะต้นนี้ไก่เศรษฐีค่ะไก่เศรษฐีหัวนี้ป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะหัวนี้นะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ ค่ะมาดูด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่เป็นหัวของมหาชัยนะคะมหาชัยที่เป็นบอนด่างป้ายนะนี่นะคะด่างเขาจะเป็นผ่าออกมาก็จะด่างสวยแบบนี้เลยนะคะป้าแมวขายให้หัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะหัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะมีสามหัวนะคะ เอฟ ซี นี่นะ มีสามหัวค่ะ นี่นะคะ อันนี้มันหลุดไปนะคะมันหลุดหลุดไปเนาะนี่นะคะมีสามหัว ตาเขี้ยวตาหน่อออกมาเต็มอย่างนี้แล้วนะคะหัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะมหาชัยนะคะชื่อว่ามหาชัยค่ะ ค่ะเอามาต้นนี้ก่อนเลยค่ะ เอฟ ซี ใหญ่กว่าไข่ไก่นะคะใหญ่กว่าไข่ไก่เลย ชายชนนะคะชายชนชายชนนะคะเป็นหัวของชายชน ป้ายนะคะ เอฟ ซี เป็นด่างป้ายสวยเลยนะหัวแม่พันธุ์เลยนะคะหัวนี้ป้าแมวขายให้ สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทนะสองร้อยบาทนะคะ นี่เป็นชายชนทรงเตี้ยนะคะป้ายสวยๆทุกต้นเลยนี่นะคะ ป้ายสวยๆทุกต้นเลยแล้วหัวใหญ่ทุกต้น หัวใหญ่ทุกต้น นะคะ เห็นนะ หัวละสองร้อยบาทเท่ากันทุกหัวเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะป้าแมวขายให้หัวละสองร้อยบาทเท่ากันทุกหัวค่ะ ชายชนนะคะ เอฟ ซี เอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะคะนี่นะ ตาเขี้ยวตาหน่อออกมาเยอะมากนะคะ อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์ทั้งหมดค่ะหัวเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ปลูกมา ประมาณสองปีแล้วนะคะสองปีแล้วนะคือไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเลยนะคะไม่ได้โดนผ่าเลยนะ นี่นะคะประมาณสองปีนะคะหัว หัวของเขาได้ขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี หัวของชายชนนะ นี่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ผ่าไม่ได้แคะเขี้ยวเลยเห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะไม่ได้ผ่าไม่ได้แคะเขี้ยวเลยนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี คุ้มมากนะคะเฉพาะนับตาเขี้ยวตาหน่อนี่ก็ได้ได้เยอะนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะได้เยอะค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ให้ไปสองร้อยบาททุกหัวค่ะ ชายชนนะคะ มาต้นนี้นะคะป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะต้นนี้จะสวยมากค่ะ เอฟ ซี เวลากัดสีมานะคะมีกระถางเดียวนะเอาไป เจ็ดสิบบาทนะคะคู่กับ อะไรเนาะอันนี้ใช่สีกาญจนาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะมาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี สีกาญจนานะคะได้ไปในกระถางนี้มีสองต้นนะคะสองต้นนะคะมีสองกระถางจ้ะ เอาไปกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ เอฟ ซี หัวละยี่สิบบาทป้าแมวมีนะคะนี่นะเอาไปลุ้นกันป้าแมวไม่รู้เป็นหัวอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเอารวมไปกระบอนใบไผ่ได้นะ นี่นะคะเป็นจะเป็นหัวอย่างนี้เลยจ้ะ หัวละยี่สิบบาทนะคะรวมไปกระบอนใบไผ่ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ต้นนี้บางคนเขาก็เรียกไม่ใช่ว่าฮกหลงนะมันจะเรียกสีมหาโพธิ์หรืออะไรไม่แน่ใจนะคะไม่ใช่ต้นนี้นะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะนะคะกัดสีมาแล้วนะคะ เป็นไม้ที่มีหัวทั้งหมดแล้วนะที่ป้าแมวเอามาขายให้เนี่ยจ้ะ ค่ะกระถางนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ มาต้นนี้นะคะ ใบขาวๆเนี่ยเป็นหนุมานหักดาดนะคะ เอฟ ซี ส่วนใบชมพูเนี่ยเป็นหนุมานอมพระพานะคะในกระถางนี้มีสองต้น สองต้นคู่นะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะ นี่นะ ป้าแมวขายให้ เอาไป ร้อยห้าสิบบาทนะคะได้หักด่านกับหนุมานอมพระพานะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้ไปสองต้นคู่ค่ะ ส่วนต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ หนุมานหักด่านนะคะมีต้นเดียว เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วเนาะต้นเดียว ต้นนี้ป้าแมว ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทค่ะต้นเดียวนะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็หักด่านนะคะมีสอง ได้ไปสามต้นนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีหัวหมดแล้วนะคะเนี่ยนะได้ไปสามต้น หักด่านอันนี้นะคะหักด่าน สามต้นขอร้อยห้าสิบบาทค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะได้ไปสามต้นค่ะเท่ากับต้นละห้าสิบบาท ค่ะมาต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ใครจะ F ก็ F นะตอนนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆนี่นะคะด่างสวยนะคะด่างสวย มีทั้งหมดสามต้นนะคะสามต้นอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะนี่ป้าแมวไว้นอกตู้เนาะ อันนี้ขายให้หนึ่งร้อยบาทค่ะต้นนี้นะคะจำชื่อไม่ได้เลยใช่ หลวงตาเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะต้นนี้นะ หลวงตาเมืองด่างหรือเปล่า นี่นะคะด่างมาแบบนี้นะ นี่นะคะได้ไปสามต้นนะคะ ขายให้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเพชรสุวรรณโชค เอฟ ซี ดูสิคะหลอดใหม่มาโอ้โหมันมันวาวเลยใบเขานะคะเพชรสุวรรณโชคนะคะด่างมากเลยนะคะ นี่นะคะ ขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะเพชรสุวรรณโชคค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นนพเก้าคู่กับสุมาอี้ค่ะ สุมาอี้เนาะ นี่นะคะ สุมาอี้นะคะแล้วกัดสีก็จะสวยมากนะคะนพเก้าเอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ เจ้าจักรพรรดินะคะ คู่กับสุมาอี้นะคะ เอฟ ซี กระถางนี้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมายักษ์ลนพักนะคะ ยักษ์ลนพักเป็นฟอร์มกอค่ะ อันนี้ก็เอาไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะหนุมานคลองเมืองค่ะ เอฟ ซี หนุมานคลองเมืองนี่สีเข้ามาแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย ถ้าถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะคะ ถ้าป้าแมวจำผิดนะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ขายให้กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นฮาริกุลชัยค่ะ ฮาริกุลชัยนะคะ ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีกระถางเดียวจ้ะฮาริกุลชัยนะคะ ต่อมาด้านนี้อีกกระถางหนึ่งค่ะ ต้นนี้ ตะละเมกุสุมาหรือสอพิญญาไม่แน่ใจเลยนะคะ กระถางนี้นะ เป็นฟอร์มกอแน่นๆเลย นี่เนาะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางนี้นะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า